สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสมาชิกในทีมของเรานะครับ ทีมของเราคือ KTP นะครับ คนแรกสมาชิกของทีมเราคือ 1 นางสาว Phatcharipha Kumsatian นะครับ 2 และนางสาวสาวนีสวนประเสริฐนะครับ และกับผมนายกิรติบัวเงินครับ ครับ วันนี้ทีมเราจะมาทำความรู้จักกับ สินค้าของทีมเรานะครับ ที่จะการจำหน่ายนะครับ คือจะเป็นการจำหน่ายแจกันนะครับ ซึ่งทำมาจากขวดแก้วที่เหลือใช้นะครับ จะเป็นการมาเพิ่มมูลค่าของขวดนั้นให้มีมูลค่าขึ้นครับ
ช่องทางในการจัดจำหน่ายของเรานะคะ เราจะใช้โซเชียลมีเดียเป็นสื่อกลางค่ะ โดยเราเลือกใช้ Instagram ค่ะ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เป็นนักศึกษาที่มีอายุระหว่าง 18-24 ปีค่ะ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของเรากลุ่มนี้นะคะ จะมีสัดส่วนการเข้าใช้งาน Instagram เยอะอยู่แล้วค่ะ จึงทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายค่ะ
จุดแข็งของธุรกิจเรานะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ซึ่งสามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้นะคะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเรา ก็จะมีอัตราในการใช้สังคมออนไลน์สูงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งพฤติกรรมของผู้ใช้สังคมออนไลน์นะคะ ก็จะนิยมอัปโหลดรูปลงบน Instagram หรือ Facebook นะคะ ซึ่งในการอัปโหลดรูปนะคะ ก็จะเลือกสถานที่หรือ location ที่สวยงามนะคะ ตัวอย่างเช่นหอพักค่ะ เหมือนการเซลฟี่เราก็จะเห็นเป็นพื้นหลังใช่ไหมคะเราอาจจะมีแจกันของเราวางอยู่ก็จะทำให้ มีเกิดความสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ
มาดูขั้นตอนในการทำเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ